ทำความสะอาดส้มก่อนนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเอาส้มมาแช่กับน้ำเบกกิ้งโซดาก่อนเพื่อล้างสารเคมีค่ะ ก็ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปในน้ำ คนสักนิดนึงค่ะ แล้วเอาส้มลงไปแช่ค่ะ เราแช่เบกกิ้งโซดาเพื่อเราจะกำจัดสารเคมีที่อยู่บนเปลือกส้มออกนะคะ โดยจะแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ส้มที่พิมพ์ใช้วันนี้จะเป็นซันคิสค่ะ แต่ถ้าใครจะใช้เป็นส้มนาเวลก็ได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปว่า ใช้ส้มนาเวลกับซันคิสมันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง มันจะมีรายละเอียดของการทำแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ เมื่อเราพักครบจำนวนเวลาแล้วนะคะ ถ้าใครมีแปรงเล็กๆแบบนี้เพื่อความสะอาดมากที่สุดก็ใช้แปรงนะคะ ขัดผิวด้วยค่ะ คือเวลาเราจะนำส้มไปเชื่อมอะค่ะ เราไม่ได้ทานเฉพาะตัวเปลือกส้มเท่านั้น เราจะทานตัวน้ำเชื่อมมันด้วย น้ำเชื่อมสามารถทานได้ ดังนั้นก็อยากจะทำให้มันสะอาดที่สุด เวลาทานจะได้สบายใจค่ะ ขัดเบาๆนะคะที่ผิวของมัน หลังจากที่เราใช้แปรงนะคะ ขัดผิวส้มจะเห็นว่าน้ำจะสกปรกขึ้นมากเลย อันนี้ก็จะบอกเราได้ว่าตัวผิวส้มมันค่อนข้างที่จะมีสิ่งสกปรกเยอะอยู่ การใช้แปรงก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ส้มที่เราขัดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดนะคะ ประมาณสัก สองสาม น้ำ ให้ผิวของส้มไม่ลื่นนะคะ เพราะว่าตอนที่เราแช่เบกกิ้งโซดาผิวมันยังลื่นอยู่ ดังนั้นให้เอาไปล้างออกให้สะอาดก่อนนะคะ พอเราล้างส้มสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ผึ่งส้มให้แห้งก่อนนะคะ หรือว่าใครจะใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งก็ได้ค่ะ พอส้มของเราแห้งแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้เกลือเข้ามาช่วยขัดผิวส้มค่ะ เพื่อลดความเฝื่อน ความขม ความฝาดของผิวส้มออกนะคะ ซึ่งสามารถใช้วิธีแค่แช่เอาเกลือผสมน้ำแล้วก็เอาส้มไปแช่เฉยๆประมาณสัก สิบ นาทีแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเท่าที่พิมพ์ทดลองมาค่ะ วิธีการที่จะลดความขมได้ดีที่สุดก็คือการขัดผิวด้วยเกลือ ซึ่งเกลือที่จะใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ ปริมาณเกลือให้กะเอาพอที่เราจะสามารถขัดได้นะคะ ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ ขัดผิวแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกลูกค่ะ ขัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็โรยเกลือที่เหลือจากการขัดลงไปนิดนึงนะคะ เทน้ำลงไปค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีก็เอาส้มออกจากน้ำนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำสะอาดอีกสักสองรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แห้งเสร็จแล้วค่อยเอามาหั่นค่ะ ล้างน้ำสะอาดแล้ว ส้มแห้งแล้ว ทีนี้เราจะมาหั่นส้มกันนะคะ ตัดหัวออกก่อนนะคะ ถ้าเจอเม็ดให้เอาเม็ดออกด้วยค่ะ วันนี้พิมพ์จะเชื่อมส้มที่น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ โดยน้ำหนักเนี้ยพิมพ์จะชั่งหลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส้มในส่วน
ก็คือหัวส่วนหางที่เราตัดออกไม่ได้ใช้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะ เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะทำเป็นแยมเปลือกส้มก็ได้ หรือเปลือกส้มเชื่อมก็ได้ หรือเอาไปทำเป็นเปลือกส้มแคนดี้ที่เชื่อมเสร็จแล้วเอาไปอบแล้วก็คลุกน้ำตาลทานนะคะ แบบนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน เราก็ ตัดออกแล้วก็พยายามตัดตัวเนื้อส้มออก แล้วก็ตัดส่วนสีขาวออกสักนิดนึง ให้มันชิดเปลือกส้มที่สุดค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ หลังจากที่เราหั่นส้มเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำส้มไปเชื่อม เราจะต้องเอามาต้มเพื่อไล่ความขมของมันออกไปก่อน โดยเอาน้ำนะคะประมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ ใส่เกลือ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ ค่อยๆนำส้มลงไปค่ะ กดส้มให้จมนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ต้ม สิบ นาที ในระหว่างที่ต้มก็คอยมากดส้มลงด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้ว พิมพ์ก็ปิดไฟนะคะ แต่ว่า สิบ นาทีของใคร ถ้าเกิดว่าต้มแล้วน้ำมันไม่ได้เดือดแบบนี้ขึ้นมา จะต้องต้มต่อให้มันมีน้ำเดือดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักส้มออกค่ะ ค่อยๆตักออกนะคะ ต้องเบามือนะ ตักแต่ส้มนะคะ พยายามอย่าเอาน้ำมาด้วย เพราะว่าน้ำที่เราต้มออกเนี่ย มันจะมีความขมอยู่ค่ะ มาถึงขั้นตอนการเชื่อมส้มแล้วนะคะ เราก็นำน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำผึ้งที่ใช้เป็นน้ำผึ้งป่าเดือนห้านะคะ จะใช้เป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็ได้นะ เอาที่เราชอบเลย แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วให้เราค่อยๆวางส้มลงไปค่ะ พยายามอย่าวางส้มซ้อนกันนะคะ ค่อยๆวางให้มันสลับหน่อยนิดนึง เรียบร้อยค่ะ ก็กดส้มนะคะ ให้จมลงไปในน้ำเชื่อม เราจะใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ เชื่อมส้ม ใช้เวลาเชื่อมหม้อนี้ค่ะ ปกติที่ทำมาก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ยังไงก็ตามแต่เวลามันไม่สำคัญเท่าเรามาดูผลลัพธ์ว่าเราได้ส้มแบบที่เราอยากได้หรือยัง แล้วเราค่อยมาดูกันค่ะว่าแบบที่เราอยากได้มันจะเป็นยังไงบ้าง
ในระหว่างที่เชื่อมนะคะ ก็ให้หมั่นมากดส้มลงด้วย เพราะว่ามันจะลอยเหนือน้ำเชื่อมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตักพวกฟองต่างๆออกด้วยค่ะ ระดับความเดือดของน้ำเชื่อมของพิมพ์ประมาณนี้นะคะ พิมพ์จะไม่ได้ใช้ไฟแรงมากจนเกินไปจนมันเดือดพล่านหรือว่าอ่อนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงมากๆ น้ำเชื่อมค่ะมันจะแห้งก่อนที่ส้มจะนิ่ม ดังนั้นเราต้องใช้ไฟพอดีด้วย น้ำเชื่อมมันจะได้หนืดพอดีกับส้มมีความนิ่มค่ะ ตอนนี้ก็เชื่อมมาชั่วโมงนิดๆแล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้แล้วเพราะว่าส้มเริ่มมีความใสแล้วค่ะ
พิมก็ปิดไฟแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือจะเห็นว่าส้มมันมีความใสความโปร่งมากขึ้น เราสามารถที่จะมองทะลุเข้าไปเห็นชั้นข้างล่างได้เลย อย่างที่สอง น้ำเชื่อมมีความหนืดขึ้นค่ะ ในตอนนี้อาจจะยังร้อนอยู่ อาจจะยังหนืดไม่มาก แต่ถ้าปล่อยให้เย็นขึ้น น้ำเชื่อมมันจะหนืดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังว่าตอนที่ต้มอยู่อย่าให้น้ำเชื่อมมันหนืดเกินไป
อย่างที่สามก็คือเปลือกส้มมีความนิ่มนะคะ เวลาเราเอาไปทำเค้กโรลเค้กแบบนี้ค่ะ มันจะได้ทานได้ง่ายๆ ตัดได้ง่ายๆค่ะ นิ่มแต่ไม่ได้เละนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ น้ำเชื่อมมีการเคลือบผิวของส้ม ทำให้มันมีความมันแล้วก็วาวค่ะ
การเก็บนะคะ ก็เอาใส่ขวดโหลไว้ค่ะ โดยขวดโหลแก้วจะต้องนึ่งหรือต้มเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ตัวส้มของเราจะได้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ นี่นะคะ
หรือใครอยากจะนำส้มไปอบแห้งได้นะคะ ที่ไฟ แปดสิบ องศาเป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ นำมาเคลือบกับช็อกโกแลตนะคะ ความขมตัดกับความหวานได้ดีทีเดียว เวลาทานเคี้ยวหนุบหนับเลยค่ะ หรือจะเคลือบกับน้ำตาลก็ได้ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันหวานไป ชอบช็อกโกแลตมากกว่า จะทานคู่กับชาก็อร่อยนะคะ สดชื่นมาก เราสามารถเก็บไว้แต่งหน้าเค้ก ทำเค้กก็ได้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพิมพ์จะพาทำเป็นโรลเค้กแบบนี้นะคะ